บ่ายโมงกับสิบสี่นาทีแล้วนะครับ ท่าเทียบเรือ แหลมบาลีไฮ อันนี้มี นักท่องเที่ยวขึ้นลง เรือไปเกาะล้าน เยอะเลยนะครับ เกาะล้านถิ่นของเจ้าสัวบอย อันนี้ โอ้เรือสปีดโบ๊ท เรียกว่าเริ่มคึกคักเลยการท่องเที่ยวบ้านเรา เป็นความโชคดีของ คนพื้นที่ อ่ะผมอยู่ศรีราชาก็ได้มาปั่นจักรยาน เที่ยวชมเมืองท่องเที่ยว วันก่อนก็อาทิตย์ที่แล้วก็ไปบ่อทอง ไปดูถ้ำไปเที่ยวถ้ำ อันนี้ก็เที่ยวทะเล เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้ มาเห็นบรรยากาศ ของนักท่องเที่ยว ที่พัทยา นี่คือ ท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮ นั่งเรือไปเกาะล้านก็ประมาณสี่สิบห้านาทีได้
มาเลยพี่โส
นี่ นี่คือ
เบอร์แปดเนี่ย
วัยรุ่นนำเที่ยว วัยรุ่น
เออเดี๋ยวจะไปหาเสือบอยหน่อย
เออเสือบอยเสือบอยนะ
เสือบอยรอรับด้วยนะ
บอยเกาะล้านบอยเกาะล้านนะครับ
เออบอยก่อร้านรับด้วยนะ
อ่า มาทีไรตรงนี้ทีไรก็คิดถึงกันคิดถึงกันนะครับบอยเกาะล้านนี่เจ้าถิ่นที่เกาะล้าน นะฮะอันนี้คือท่าเทียบเรือ แหลมบาลีไฮ วัยรุ่น เรียกว่าแดดร้อนๆก็ทำอะไรก็ไม่ได้ วัยรุ่นสุดยอด ทรหดจริงๆสุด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 